เข้าเป็นแถวไปเลย
ที่นี่ 18:30 คือแถวพร้อมยอดได้ เข้าใจไหม ไปเดิน
เดี๋ยว ตอนรอดต้องลงมา ใช้ความเร็วที่สุด เพราะว่าชิ้นสองจะมีพวกมึง ครับ หวังว่าพูดแค่นี้รู้เรื่องชั้นหนึ่งไปขอประชุม ทำยังไงใครคนแรก
ไปดูการกาย การหัว เสื้อออกครับ
ไปไหนเข้าออกประชุมยังไงหยิบพ้นหยิบ
เอาจะมีหนึ่งสั่งกับแถวอาจจะแถวตอนเรียง20นะเหมือน นะขอบใจมากสำหรับช่วงเวลาเดือนที่ผ่านมา ไปตอนอีกหนึ่งเข้าไป
เร็ววิ่งก่อนที่ฝนจะตก
ไปแล้วถือหมวกไว้
มันหมดเพราะไอ้ ตัวอัดเสียง
แรงก็ยาวไป
เข้ามาใต้อาคารก่อนออกเลย
เพื่อนครับ ป่าไม้ครับ
แจ้งแล้วเลยครับ
เอาคนที่ทันแล้วผมไม่ขอบเลย
เห็นแล้ว
ไว้ให้นักเรียนให้น้องจำไว้สองเรื่อง เรื่องแรกจำวันนี้ไว้ วันแห่งความยินดี วันที่น้องได้เป็นนักเรียนนายร้อยอย่างสมเกียรติ วันที่พี่ทุกนายได้มีน้องเดินร่วมทาง เรื่องที่สองจำไว้ว่า เราคือนักรบ เราคือพี่น้อง เราคือจปร ผมครับ
สวัสดีน้องๆนักเรียนนายร้อยรุ่นที่67พี่ตัวแทนพี่ปีที่3ก่อนหนึ่ง ขอแสดงความยินดี กับน้องทุกนาย ที่ก้าวผ่านบททดสอบบทแรก ในการเป็นนักเรียนนายร้อย ได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่ ได้รับคอแดงและกระบี่สั้น อันเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนนายร้อย จงรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีมาให้ดี วันนี้ พี่มีเรื่องฝากให้น้องจำใส่ใจ และนำไปปฏิบัติ คำปฏิญาณ ที่นักเรียน ปฏิญาณเป็นเมื่อสักครู่ และหน้าลานมก ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ของเสด็จปู่ น้องได้รับการอบรมปลูกฝังและหล่อหลอม ในเรื่องระเบียบวินัย ระบบกิตติศักดิ์ระบบอาวุโส ความสามัคคี ความเสียสละ จบนักเรียนใหม่แล้ว ใช้ว่าสิ่งเหล่านี้จะจบลง เป็นการเริ่มต้น หลังจากนี้ ให้พวกเรานำสิ่งเหล่านี้ ไปใช้ทำการในการดำเนินชีวิต ที่เชื่อว่านักเรียนร้อย ที่ปฏิบัติได้ จะเป็นนักเรียนร้อยที่ดี และเป็นนายทหารที่ดีในอนาคต ที่ฝากไว้แค่นี้สวัสดี
ไม่ใช่โชคชะตาฟ้าลิขิต ไม่มีใครกำหนดทั้งสิ้น แต่เพราะพวกเรา นักเรียนในร้อยทุกคน เลือกที่จะเดินเส้นทางสายเดียวกัน เลือกที่จะเดินร่วมทางกัน เลือกที่จะรับใช้แผ่นดิน เลือกที่ทหาร ไม่ได้ต้องการแม้คำขอบคุณ ไม่ได้ต้องการสิ่งใดที่เลิศหรู เชิดชู ยกย่องหรือสรรเสริญ ไม่มีสิ่งใด ที่ทดแทนความเสียสละ ทั้งเลือด เนื้อ และชีวิตของทหารได้ นอกจากเกียรติ ที่ประเทศชาติ และประชาชน ได้มอบให้กับเรา ผมใช้อุดมการณ์ และความจงรักภักดี รักษาเกียรติเอาไว้ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ที่ท่านจงดำรงมันไว้ เรามีอุดมการณ์ร่วมกัน ในนามตัวแทนนักเรียนในร้อย กับผม ขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครอง ข้าพุทธเจ้า จะรักษามรดกของท่าน ไว้ชีวิต ข้าพุทธเจ้า จะรักษามรดกของท่าน ไว้ชีวิต ข้าพุทธเจ้า จะรักษามรดกของท่าน ไว้ในชีวิต ปีหนึ่ง เลิกแถว